สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนเมษายน คลิปนี้เรามาลุยดวงรายเดือนกันต่อเนาะ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ชื่นใจเป็นกำลังใจมากๆ ขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวม อ่านที่ดาวจรเท่านั้นนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย ขอย้ำว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์ แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคอยู่ที่มังกร อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์ยังจรเป็นเกษตรอยู่เหมือนเดิมนะ ก็ยังให้คุณกับชาวมังกรอยู่ เพียงแต่ว่าเดือนที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความอึดอัดกดดันเรื่องงานเข้ามาเดือนนี้คุณก็จะมีความปลอดโปร่งมากขึ้น เนื่องจากดาวศุกร์ดาวการงานของคุณจรออกไปจากเสาร์แล้วนะ ก็ปลอดโปร่งมากขึ้น แล้วเดือนนี้คุณยังจะมีโชคเข้ามานะ มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาอาจจะได้บ้านได้รถ คุณที่ชอบเสี่ยงนะ ก็เลขบ้านเลขรถ ในเรื่องของการงานดาวศุกร์ดาวการงานจะจรอยู่ในภพการเงินตลอดทั้งเดือนเลยนะ อยู่ร่วมกับพฤหัส เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะย้ายบ้านย้ายงาน แต่ว่าย้ายแล้วคุณจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะ ย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณที่รอข่าวดีเรื่องงานจะสมหวังสมใจ ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือสนับสนุนอาจทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ เรื่องการงานของคุณจะมีพัฒนาการมีความก้าวหน้าดีขึ้น การเจรจาติดต่อธุรกิจการงานมีความสำเร็จได้ผลดี คุณที่ทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกนะ การเดินทางตัวกลางนายหน้าตัวแทน การโฆษณาประชาสัมพันธ์การตลาดหรือที่ทำเกี่ยวกับอสังหาก็มีความโดดเด่นดีมากนะ โดยสรุปแล้วเรื่องหน้าที่การงานของคุณเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีพัฒนาการไปในทางที่ดีนะ มีความสำเร็จดี คุณที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีการเติบโตที่ดี มีรายได้เข้ามาดี หมุนเงินคล่องนะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสำหรับเดือนนี้ สิ่งที่ต้องระวังนิดเดียวคือเรื่องของคดีความการฟ้องร้องนะ อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานเรื่องบ้านเรื่องที่ดินแล้วมันจะฟ้องอยู่กับคนใกล้ตัวกับพี่กับน้องกับผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นั่นคือสิ่งที่ต้องระวัง วันที่ 8 เมษายนดาวพฤหัส ดาวซึ่งเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์เลยนะเป็นดาวที่ให้คุณจะจรเข้าในภพสหัชชะแล้วดาวเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นชาวมังกรคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตคุณจะพบกับความมั่นคงขึ้นมีโอกาสได้เจอเพื่อนที่ดีมิตรที่ดีการคบหาสมาคม connection ดีๆจะนำผลประโยชน์มาให้เพื่อนมิตรจะนำโชคช่วยเหลือสนับสนุนนำความสำเร็จความสมหวังมาให้คุณที่ทำธุรกิจการค้าคุณจะมีโชคลาภจากการเจรจาจากการลงทุนเรียกว่ามีความสำเร็จเข้ามา ค่อนข้างที่จะดีมากสำหรับเดือนนี้นะยิ้มกันได้กว้างๆเลย ในเรื่องของการเงินราหูดาวการเงินจรอยู่ในภพพันธุแล้วก็ไปสลับเรือนเกษตรกับอังคารเพราะเจ้าเรือนพันธุก็จะจรอยู่ในภพการเงินของคุณตั้งแต่วันที่7นะ คุณก็จะพันธุกระดุมพระกระดุมพระพันธุ นะการเงินของคุณจะมีความมั่นคงได้แต่อาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรโยกย้ายการหมุนเงินการ ถ่ายเทนะหรือคุณอาจจะเอาไปลงในทรัพย์สินบางกรณีอาจจะมีการแปลงทรัพย์สินเป็นทุนจะจำนำจำนองก็ว่ากันไป บางคนก็ต้องเกี่ยวข้องกับครอบครัวกับญาติเช่นคุณอาจจะมีการร่วมลงทุนทำธุรกิจการงานกับพี่น้องเครือญาติหรือพัวพันเรื่องเงินเรื่องทองอยู่กับพี่น้องครอบครัวคุณนี่แหละนะเธอให้ฉันฉันให้เธอก็ช่วยเหลือสลับกัน เดือนนี้ชาวมังกรค่อนข้างมีโชคนะนอกจากเรื่องงานคุณจะดีแล้วเรื่องเงินคุณก็ค่อนข้างมีโชคด้วยเพราะอังคารดาวโชคลาภความสำเร็จของคุณก็อยู่ในภพการเงินและอยู่ในเรือนราหูคู่ธาตุเพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสดีๆมีช่องทางดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาทำให้คุณมีรายได้เข้ามามากนะโดยเฉพาะเงินจากงานเดือนนี้คุณที่ทำธุรกิจจะเห็นเงินค่อนข้างเรียกว่าชื่นใจนะเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำในบางท่านอาจจะมีการได้มรดกทีนี้อาทิตย์เจ้าเรือนมรณะของคุณจรเป็นอุดในภพพันธุเนี่ยถ้าได้มรดกน่าจะได้แบบได้เยอะเพราะว่าเป็นอุดเนาะหรือคุณอาจจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงอย่างที่บอกนะใครชอบเสี่ยงเลขบ้านเลขรถคุณที่มีปัญหาเรื่องเงินคุณจะได้คนที่สนิทสนมคุ้นเคยกันหรือว่าญาติพี่น้องช่วยเหลือทำให้คุณมีทางออกทำให้คุณผ่านไปได้นะ ในเรื่องของความรัก ตอนนี้ ดาวคนรักคู่ครองของคุณคือดาวจันทร์แต่ว่าดาวจันทร์ค่อนข้างเดินเร็วนะก็ดูดาวตรีเทพแล้วพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่ให้คุณเป็นดาวที่เกี่ยวกับคนรักคู่ครองได้แล้วก็จรเป็นเกษตรอยู่ในภพสหัชชะเพราะฉะนั้นคุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็มีความสุขมีความสมหวังนะก็คนรักคู่ครองดูแลเอาใจใส่ดีเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นที่ปรึกษาหลายๆท่านอาจจะได้ของขวัญของฝากได้โชคลาภจากคนรักคู่ครองหรือจากเพศตรงข้าม คุณที่ยังไม่มีคู่ มีโอกาสดีที่จะได้เจอนะ จากการเดินทางการติดต่อ เป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือมีคนแนะนำให้รู้จัก มีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้คบหาดูใจกันไปได้ยาวๆ นี่คือภาพรวมของชาวมังกรในเดือนเมษายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า